ค่ะทุกคนขาวันที่ดิฉันลงคลิปนี้ก็เป็นวันที่เก้านะคะเก้าสิงหา เป็นวันพิเศษค่ะคุณขาเพราะว่าเป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณแฟนดิฉันนะคะแต่ว่าดิฉันน่ะไม่ได้ไปที่บุรีรัมย์นะคะวันนี้แต่งตัวสวยก็เลยแบบอัดคลิปหน่อยแบบว่าอวยพรอวยใจให้เขานะคะแบบเราในฐานะแบบ ภรรยายังไม่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ <laughs> ส่งกำลังใจให้หน่อยนะคะทุกคนก็เข้าไปคอมเมนต์ให้นางหน่อยนะวันเกิดนางนะคะต้าฟอร์ดของดิฉันนะคะวันนี้เออปีนี้นางก็ยี่สิบสามแล้วนะคะเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วแหละยี่สิบสามเป็นคงเป็นครูแล้วนี่ฝึกทรงฝึกสอนนะคะก็วันคล้ายวันเกิดก็มีความสุขเยอะๆแล้วกันนะคะในฐานะแฟนก็ support เสมอนะคะถึงว่าถึงแบบไม่ได้อยู่ใกล้ๆแต่ว่าใจอยู่ข้างๆนะคะมีคำถามอยากถามวันเกิดนะคะเกิดมาทำไม เกิดมาให้รักเหรอเออนะคะ Happy Birthday สุขสันต์วันเกิดเป็นให้ได้ทุกอย่างเป็นพระให้ก็ได้นะคะให้พรวันเกิดด้วยอภิวาทนสีลีสนิจังวุธาปจายโนจตารโลธรรมาวัฒนติอายุวันโนสุขังพลังค่ะจบแค่นี้ไป